เราอยู่บ่
สุขสบายดีพี่น้องสบายดียามบ่ายๆตอนนี้ก็เกียมแต่งโตว
ปลาโตเบิ่งแก่แก่มันสิ
เอาเครื่องปัจจมปัจจัยสิไปกินไปทานพี่น้อง
เอา ไปโม
ไปโม่ไปทานงานแจกข้าว น้องลูกพอเถาพอเถาเบ้าเนาะที่ว่าตกน้ำตายสวงดำนาน่ะเนาะพี่น้อง
เอา เออ
เมื่อนี้เพิ่นก็สิได้เฮ็ดแจกข้าว
เออ นุ่งจบ นุ่ง
น้องอายุจักปีก็เอ้ยสี่หรือห้าก็
บ่บ่นุ่งนุ่ง เอาขาเขา
สวงนะ เฮาก็ลืมเลย
อ่ะเอาไปบอก
ประมาณห้าปีคือว่าเนาะ ช่วงงานอัน ช่วงเพิ่นเสียน่ะก็ได้ไปอยู่เนาะไปส่งสการ แล้วก็งานแจกกับพ่อเฒ่าก็มาแผ่ กะเกียมพากันไปโมบุญเนาะพี่น้อง
เออ
บอสสบายดี
บอสสบายดีก่อนลูก
บอสสบายดี
อ่ะสบายดีอ้ายสบายดี
อ่ะเด่นนะอ้ายพาสบายดีเลย
นี่
สบายดี
เป็น
เอ้ย ส่งวันนะนะคือบัวเฒ่านี่ <laughs> พี่น้องมีแนวสิให้เบ
ให้ซื้อส่งให้
ิง
แล้วไม่สิบาทมั้ง
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไม่เอาไว้
ปาด สาวจอยพี่น้องเฮาสาวจอยหามา มาถอกหน่อไม้ ไว้แล้วก็เมื่อ ลิบลิบ ส่วนไปอัน โมบุญกับบ่ได้ไปดอกเฮ้ยว่าซะ เมื่อลิบลิบเว้าหยังกับบ่จบ
นะได้จะไปโยนถิ่มมานะ
จักเอาหยังมาให้ก็ห้องบ่ปากเห็นแต่เห็นแต่พายกระตาเมื่อ บอกว่าเขามาแกงซุ่มเด้อสิแกงสวงแรงๆเพิ่นว่าแกงกินโลดเด้อเฮ้ยอันน่ะแบ่งเมื่อให้โต บ่ได้เมื่อเพิ่นว่าอยู่พี่ก็แบ่งไว้แกงแหละว่าซะป้า
อืม
นางก็แบ่งไว้แกงพี่น้องคือสิได้หลาย
อืม
ซุมเฮามาแต่โมบุญพุ่นละช่วงแรงๆจังสิเฮ็ดกินพี่น้อง
มีเวลาเนาะ
ขอขอบใจทางสาวจอยเนาะหาหน่อไม้มาให้แกงพี่น้องพู ตะกี้พากันอยากหลับเท่าสิส่วนกันไปเอาเท่า คือสิแม่นบ่อนบ่มีนางจากบ่หาวเพิ่นไปหาหน่อไม้มาเหมือน ไป ไปเด้อไปเด้อ ไปถ่าย ป้าเมาถามป้าเมาก็สัมภาษณ์ก็เมื่อคืนนี้ลอยกระทงมีคู่ม่วนอยู่
ธรรมดา
อ้าวยังธรรมดาอยู่ว้าวคือหลานสาวค่ะ
โอ้ยเท่า เท่าแล้วเนาะแถมมันฮึดดองๆมันก็บ่แม่นเลย
อันลอยมีมีคู่กับบ่มีคู่ตัวได้ม่วน
มีคู่อยู่คู่ปี
<laughs> มีครูอยู่คุปี
เอาไปลอยกับหลานไปแล้วนี่
อืม
บ่ได้ลอยผู้เดียวจิกเถื่อเด้
เอาไปแล้วลอยกับไผ
ลอยกับอีหลา
เออ
ที่แล้วนี่บ่ได้ลอย <laughs> เพิ่นบ่ได้ลอยได้บ่ได้จัดงานปีแล้ว
อืมปีแล้วเนี่ยบ่ได้ลอย
ปีก่อนเพิ่น
คือว่าเฮาพาน้องบอสไปห้องหมอคือว่าซุมเจ้าลอยอยู่ ซุมเจ้าหยิบขายอยู่
ลงลงแบบว่าบ่ได้ลอยหลายๆแต่ว่าลงไปลอยเอง
อืม
ลงไปลอยเอง
ตอบคือน้องบูมน้องบูมม่วนอยู่ไปลอยกระทงมีครูธรรมดาว่าซั่น <laughs> น้องบูมก็ได้
ธรรมดา
ธรรมดาป้าป้าเอ้ยหิวเอากัดบุงกระตาเจ้านะ ไป
ไป
กระบุงมาแต่ไสอันนี้นะ วะ อย่าบอกนะมาแต่อยุธยา
แม่นแล้วว่าแต่อยุธยา
หิวด้วยฮะหิวดูคือคนคาตะกี้อยู่
โอ้ยมาแต่อยุธยา
หมวกก็คือคนตะกี้ หมวกเฮาจักไปใส่คือเสีย
ไปทำบุญด้วยกันนะคะ วันนี้จะไปทำบุญแจกข้าว ที่บ้านโศกตั้งตูนหรือว่าบ้านนาห้อยปัง บ้านนาหัวค่ำ
ย่างผู้ย่างไปหารถผู้อยากเบิ่งท่าย่างนะเดี๋ยวนี้
ไป หายางก็งามเนาะเจ๊
เอออย่าคือคนตะกี้อย่าได้เอ้ย
เจ๊แต่บ่ได้ใช้สินนั่นล่ะ
อย่าคือคนราชการที่หา <laughs> คืออยู่ได้เอ้ย เออเฮาเบิ่งหนังนะใส่หมวกนี่แล้ว
ไปกันค่ะทำบุญค่ะ เอ้า ไปสองคนนี่บ่
สองคนนี่แล้ว บางห้ามบ่ไปบ่ เดินทางมาหอดแล้ว เต็มกระตาเต็มกระบุง มาหอดเลยอันนี้ก็แม่ใหญ่เพิ่น
เล็กสื่อพี่จางก็ น้องถุงเงิน
อายุหาปีบ่
อ้าวสะแพงจะหยกบัน
อืม ขอยยกกันเด้อ
มีแจกขนมได้พี่น้องงานบุญ งานบุญแจกก็มีแจกขนมนะ
<laughs> งานบุญเจก็มีเจขนม
อยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะเจ้าค่ะ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยร่ำรวยสุขกายสุขใจ มามาอีกแล้ว มาสิลีข้างก่อน โธ่ได้มาแต่
พี่น้องเอ้ยทางแม่บ้างเพิ่นน่ะมาให้ยืมไพ่เนี่ยว่าซะ
ส้มกระตาสวยกระตางาม
<laughs> เจ้าว่าซื้อมาแต่ไสกะตา
ซื้อมาแต่ใส่นาง
อยุธยา
อยุธยา
โอ้เบิดบ้าน
กะตาย้อนยุคบ่
เด้อ
ฮะ
ย้อนยุคเออ
ตาย้อนยุควันนี้น่ะ
เออพัดแต่มาเห็นมานี่มีหน่วยเดียวนี่
<laughs> มันแม่นติเอื้อย
แม่น
หืม
เอามาแต่อยุธยา
มันแม่นว่าเบิดบ้านมีหน่วยเดียวนี่
เบิดแม่นางพัดแต่ไปการไปงานมันนี่ฮักเห็นหน่วยเดียว
<laughs> จะพ่อจังท่วงกะตา
ก็ได้
กะตากะตาอยู่ว่าคือว่าคักแท้ว่าซะ
ใส่กล้องกับผักได้
เออเนาะ
ไม่
เจ้าว่าอีหยังบ่ได้แม่น
ไม่ไผ่บ่
กกแม่นแม่น
เอากก
อ่อนเลย
นุ่มๆ
กกบ่
ใส่หม้อข้าวเพิ่นก็ม่นได้เพิ่นคันเฮาใส่หม้อข้าวเพิ่นก็ม่น
มันหยุดหยุ่งเนาะ
ยืดหยุ่นเพิ่นงาม
<laughs> ยืดหยุ่น
เขาก็อยากได้ก็บ่ให้แล้วมีหน่วยเดียว
บ่อยากได้ต้องจากเบิ่งนี่แหละอยาก
อยากได้แล้ว
เอออยากได้แล้วว่าจะแม่บางวะ
เอาสีมาถ่ายเด้อนางมันอยากหลอนเลยนะ
แม่นความเจ้าเนาะที่ขี้เหลืองงาม
เออมันอยากหลอนเลยเด้นี่
เอามันสองปี
เออ
มาเถิงแล้วปะบัง
สองปีนะใช้ปีปลายได้ประมาณปีปลาย
เติบแล้ว
สิปีปลายยังตอนหนักก็ไป แต่กับข้าวแพง
โอ้ยกะครบรอบหนึ่งปี เออกะห้ากับปีสองสามเดือน
ปีสองเดือนเลย
อ่า
เอาไปเดือนหยัง
ตะกี้ฮะก็ไปสิงหาหวังได้นี่ก็ไปกันยา
มันงามก็ดีเนาะ
ปีกว่า
กับปีปีสามสี่เดือน
สามเห็นมันก็บ่ได้ใส่นั่นแหละมันอยู่ไกลเลยล่ะมันอยู่ไกลมันใส่กันอยู่ แล้วเรามีขายก็ยังว่าเนาะ
ท่าแม่นความเจ้าว่า
<laughs> เอาซีมาทา
โทรมาคือว่าเป็นตาเสียเงินนี่จะไป คือซีมาท่า
อืม อีกเรื่องยาเขามันหลอนจะไม่หลอนอันนี้บ่ท่าก็ได้หน่วยมัน
เจ้าคือมาสานเก่งได้
มัน
เจ้าอ่อน
มันมีลายแบบอยู่บ่เอ่ยเจ้าของหมักแบบนี้
หน่วยหนึ่ง ห่านนะคะ
เจ้าหมักแบบนี้อยู่แม่นบ่มีลายแบบอยู่บ่
มีหลายแบบมาแล้วผม
อืม
หมักแบบนี้
เอาเห็นแล้วบ่
มาบ่าวเบ้าก็เป็นอันน้องอันเจหนวดกับน้องอัน แม่น้องโพสีนะพี่น้อง เป็นน้องของอันซาแป
มา มาเข้า
โมทานแล้วก็สิพากันกินข้าวกินน้ำพี่น้องเอ้ย แนวมันเนาะ
เขาน้ำการมันจึงห่ม
กินให้ได้บุญให้ได้ อีหยังนำกันนี่ล่ะ
ตากระถือตลอด ก้มสักก่อน
อืม เห็นคนมักเท่าได้แห้งกะ แห้งกะดังปึ่งแล้วเนาะ แห้งกะเยิงแล้วบัดนี้ เห็นคนอยากได้น้ำเยิงแล้วบัดนี้
บ่ตายปลากันเนาะ เห็นหนาวดีแล้ว ยันว่าได้ยินแต่ข่าวหมอนั่นหมอนี่ได้ตายเลยเด้นะ เฮ้ยมีอะไรนั่นน่ะก็ได้ ผู้นั้นผู้นี้ไปใช้น้องก็บ่เห็นตายเลย
อันน่ะวงเนาะพี่น้อง วงเล่นอันน่ะ
มาเบิ่งให้
ห้าคนก็บ่เห็น
คนนอนนั่น
มานี่
ตาย
ในดองแล้วผัดจากมึงอ่ะเขาเกิดแล้วก็ยากก็ยากมึงมายังไงแล้ว
พักพักคือสิ บ่ค่อยงามแล้วพัก
เอาสิ่งมา
อืม ยามบุญก็บ่คืองานเฮือนดีเนาะอันนี้ผู้ไปผู้มาโมแล้วก็ รับประทานอาหารแล้วก็พากันเมื่อแต่ว่างานเฮือนดีนี่ มาแล้วก็ซอยเวียกซอยงานกันจนเอาศพลงป่าจึงได้แตกยายกัน
ลงมือลงมือ ผักบุ้งผักเนาะ
เอ้าเขาจะว่าพักพักอยู่ เขาจะว่าพักพักอยู่
อืมผักเบิด
มันเบิดเนาะ ผมมีผมมี
กล้วยเลยพี่น้องกล้วยเลยพี่น้องกล้วยเลยพี่น้องเกาหญ้าผมวิ่งตามหรอกอีดีติ
อืม
จับเด้อตัวลูกก็ใหญ่
แกนี่คิดฮอดแกงใหม่ได้อคะแนวนี้
แกงใหม่บ่
เออ
กินไปก่อนยังไง แรงแกง
บ้านเมื่อก่อนแล้วทำโซ่
เออ ดีมีแห้งอยู่ดี
โอเค พี่น้องมาฮอนี่ก็สิขอปิดคลิปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อพี่น้อง รอชมคลิปหน้าเด้อสบายดีสบายดี
โอ้มาคำ ที่เล่นมามาคำเนาะ